กู้ชีพชลบุรีครับ
มีฮาด้วยอ่ะ
ลง
ฮัลโหล
ศูนย์กู้ชีพชลบุรีครับ
ฮัลโหลค่ะพี่ตอนนี้
อืมอืมใช่เลยที่มันสั่งทุกวันน่ะ
ศูนย์
ฮัลโหลพี่คะ1169เปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้มีพอดีแฟนป่วย เห็นว่าเจ็บหน้าอกอยู่อะค่ะตอนนี้หมดสติแล้วอะค่ะพี่ ที่
ทุก มีบ้านเลขที่ผู้ป่วยหรือไม่ครับ
บ้านเลขที่61/1ค่ะ61/1ถนนบางแสนนะคะ
ผู้ป่วยมีโรคประจำตัวอะไรบ้างครับ
เป็นโรคเบาหวานแล้วก็ความดันนะคะ
รับทราบครับเดี๋ยวจัดรถนว25ครับ
มังกรกู้ชีพชลบุรี
น่า
มังกรกู้ชีพชลบุรี ตอนรับผู้ป่วยหนึ่งรายรับแจ้งว่าเจ็บหน้าอกหายใจไม่สะดวกบ้านเลขที่ 61/1 61/1 ถนนบางแสนสาย 2 เปลี่ยน 205
อาสาสมัครกู้ภัยบางกรไทยคุณธรรมใกล้เคียงบ้านเลขที่ 61/1 รับแจ้งบางแสนสายที่2ตรวจสอบผู้ป่วยฉุกเฉิน
รถกู้ภัยชลบุรี1234ว25ตรวจสอบเวลานี้ครับ
สำนักกู้ภัยชลบุรี 1234วันที่บ้านตรวจสอบขอทราบหมายเลขไมล์กัน
หมายเลขไม่12456ครับว25ตรวจสอบ
123456วันที่บ้านตรวจสอบ
ศูนย์กู้ชีพชลบุรีครับ ศูนย์กู้ชีพชลบุรีว2หมายเลขไม่ว10ที่เกิดเหตุครับ123456ครับ
เอาเสียงที่เกิดเหตุ
ว8ว0ครับว8ว0โทษครับ ศูนย์วิทยุกู้ชีพชลบุรีครับ
ว่าสองเนี่ย
เป็นชายหนึ่งรายครับแจ้งมาแบบเป็นชายหนึ่งรายอายุ65ปีครับ
น้าบูอยู่ไหนนะ อันบู
ประวัตินะครับโรคเบาหวานความดันเต็มพิกัดครับหมดสติปลุกไม่ตื่นมาประมาณ5นาทีนะครับรับแจ้งจากญาติผู้ป่วยครับ แต่ว่า
ผู้ป่วยชาย1 ราย15 ปีถูกต้องเนี่ย
ถูกต้องผู้ป่วยอายุเพศชายอายุ65 ปีครับประวัติเบาหวานความดันหมดสติผมตื่นมาเป็นเวลา5 นาทีนะครับ
แต่ธนาคารวันต้นทุนที่สองจากประกอบเป็น
สองก่อน
รถไฟฟ้านอนสีร่วม ที่หมายผู้ป่วยด้วยเลขที่61/1บางแสนสาย2รับแจ้งชายหนึ่งราย61อายุ15 ปี ประวัติการรักษาความดันเบาหวานทีนี้รับแจ้งว่าผู้ป่วยหมดสติประมาณ5 นาทีแบบ
ทราบจากรถแอดวานซ์25ม.บุรพากู้ชีพชลบุรีม.บุรพา
มาฟัง
สองกู้ชีพชลบุรี
โอ้มา
ข้างบ้านมุงได้ยังไง